เหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ 9 จังหวัดภาคใต้ทำให้คะแนนนิยมของรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลลดลงอย่างเห็นได้ชัด แต่แม้เสียงวิจารณ์จะดังขึ้น รัฐบาลยังประเมินว่าโอกาสกอบกู้ความเชื่อมั่นยังมีอยู่ หากเร่งเดินหน้าแผนฟื้นฟูหลังน้ำลดอย่างจริงจัง ในทางการเมืองฝ่ายค้านทั้งพรรคประชาชนและพรรคเพื่อไทยยังไม่มีความชัดเจนว่าจะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจในเร็ววัน จากปัจจัยทั้งเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญ และเหตุที่ยังไม่มีพรรคใดพร้อมลงสนามเลือกตั้ง ส่งผลให้รัฐบาลมีเวลาทองช่วงสั้นๆในการพลิกคะแนน รัฐบาลได้ออกมาตรการฟื้นฟูโดยครม.เศรษฐกิจได้อนุมัติกรอบหลัก 4 ด้าน คือการลดภาระหนี้ การเพิ่มกำลังซื้อ ลดค่าครองชีพ และมาตรการช่วยเหลืออื่นๆ โดยมีการเร่งจ่ายเงินเยียวยาผู้ประสบภัย รวมถึงผู้เสียชีวิต พร้อมทั้งเตรียมเดินหน้าคนละครึ่งพลัสเฟส 2 เริ่มใช้เดือนมกราคม 2569 เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ในขณะที่การโยกย้ายข้าราชการและการจัดทัพภาครัฐในรัฐบาลผสมอย่างเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง ภูมิใจไทยและพรรคร่วมรัฐบาลต่างเตรียมพร้อมสำหรับการเลือกตั้งที่คาดว่าจะเกิดขึ้นภายในไม่กี่เดือนข้างหน้า ทั้งหมดนี้คือช่วงเวลาสุดท้ายที่รัฐบาลต้องเร่งกู้ศรัทธาจากประชาชนก่อนเข้าสู่สนามเลือกตั้งอย่างเต็มตัว